บทที่สามสิบหก ตกลงผมจะเล่าโดยวิเคราะห์จากบริบทของสังคมอินเดีย ซึ่งเป็นสังคมที่ผมเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงน้อยที่สุด หรือแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลย ซึ่งที่พระไตรปิฎกบันทึกไว้ เช่นงานนักขัตฤกษ์บนภูเขาเมืองราชคฤห์ ที่ท่านอุปติสสะกับท่านโกลิตะไปชมสมัยที่ยังไม่ได้บวช ปัจจุบันงานนี้ก็ยังมีอยู่แม้รูปแบบการแสดงจะเปลี่ยนไป ตามสมัยนิยม แต่เขาก็ยังจัดงานกันทุกปีเป็นเวลากว่า สองพัน ปีแล้ว สิ่งที่ฝังใจคนอินเดียอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องวรรณะ พวกคนวรรณะต่ำจะกลัวพวกวรรณะสูง โดยเฉพาะวรรณะพราหมณ์นั้น พวกวรรณะต่ำกลัวมาก รองลงมาก็คือวรรณะกษัตริย์ แต่ถ้าว่ากันตามพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าจัดวรรณะกษัตริย์ว่าสูงกว่าวรรณะพราหมณ์ เพราะพวกพราหมณ์ยังให้กษัตริย์เลี้ยง เพราะฉะนั้น คนสองวรรณะนี้ถือว่าวรรณะสูง ทีนี้การที่พระเทวทัตถูกธรณีสูบนั้น จะเป็นการถูกประชาทัณฑ์ไม่ได้ เพราะพระเทวทัตเป็นเจ้าชาย คืออยู่ในวรรณกษัตริย์ ซึ่งประชาชนไม่กล้าทำร้ายท่านอยู่แล้ว นอกจากนี้ พระเทวทัตยังเป็นนักบวช ซึ่งตามธรรมเนียมของอินเดีย ไม่มีใครทำร้ายนักบวช ไม่ว่าจะเป็นนักบวชของศาสนาใด ก็ตาม ผมจึงเชื่อตามพระไตรปิฎกว่า ที่พระเทวทัตถูกธรณีสูบ หมายถึงถูกแผ่นดินสูบจริงๆ ไม่ใช่การถูกประชาทัณฑ์ เหตุผลอีกประการหนึ่งก็คือ ขณะนั้นท่านเทวทัตสำนึกผิดแล้ว และท่านก็กำลังอาพาธหนัก ใครจะทำร้ายบรรพชิตผู้ซึ่งกำลังอาพาธหนัก คนสมัยนั้นเขากลัวบาป การทำร้ายนักบวชที่กำลังอาพาธหนักถือว่าบาปมาก ไม่มีใครทำเช่นนั้นแน่นอน พระมหาทองยอดเล่าค่อนข้างยาว ผมก็ไม่เชื่อครับว่าจะเป็นการถูกประชาทัณฑ์ เพราะพระเทวทัตทำอนันตริยกรรมไว้ถึงสองข้อ ข้อที่สี่กับข้อที่ห้า ซึ่งถือว่าบาปหนักมาก หนักจนแผ่นดินก็รองรับไว้ไม่ไหว หลวงพ่อวัดดอนเมืองออกความเห็น ส่วนหลวงพ่อวัดป่ามะม่วงพูดว่า สำหรับผม ผมเห็นว่าเป็นเรื่องของกรรม พระพุทธเจ้ากับพระเทวทัตเคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาหลายภพหลายชาติ ในชาตินี้เราจะเห็นแต่พระเทวทัตทำร้ายพระพุทธเจ้า แต่ถ้าเราอ่านชาดก ก็จะเห็นว่า เมื่อพระพุทธเจ้ายังบำเพ็ญบารมีไม่แก่กล้า พระองค์ก็ทรงเคยทำร้ายพระเทวทัตเช่นกัน เรื่องกรรมเป็นเรื่องของเหตุและผล ถ้าไม่มีเหตุ ผลก็จะปรากฏออกมาไม่ได้ ในพระชาติที่พระพุทธเจ้าเป็นพระโพธิสัตว์ มีชาติหนึ่งที่ทรงเป็นพ่อค้า นำเรือสำเภาบรรทุกสินค้าไปขายยังต่างเมือง พระเทวทัตในชาตินั้นก็เป็นพ่อค้าเช่นเดียวกัน พระเทวทัตผูกโกรธพระพุทธเจ้าที่ไปซื้อสินค้าที่ตนหมายตาไว้ ถึงกับกอบเมล็ดทรายขึ้นมาเต็มกำมือ แล้วประกาศว่า ขอจองเวรกับพระพุทธเจ้าเท่าเม็ดทรายในกำมือ ตั้งแต่ชาตินั้นก็จองเวรกันมาทุกชาติ ในพระชาติสุดท้าย พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร พระเทวทัตก็เกิดเป็นชูชก มาชาตินี้ พระพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ทรงสิ้นภพสิ้นชาติแล้วไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก พระองค์เป็นผู้สิ้นเวรแล้วไม่ว่ากับผู้ใด แต่พระเทวทัตยังต้องเกิดอีก จึงทำกรรมต่อแล้วก็เลยถูกลงโทษ แต่กุศลที่ท่านถวายกระดูกคาง เป็นพุทธบูชา เมื่อท่านพ้นจากนรกอเวจีแล้ว ก็จะได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระนามว่าอธิสระ ผมรู้สึกว่าท่านพระครูจะมีความรู้มากกว่าผมเสียอีก นี่ผมชักไม่แน่ใจแล้วว่ากำลังจะสอนหนังสือพระสังฆราชอยู่หรือเปล่า หรือไม่ก็อาจจะเอามะพร้าวห้าวมาขายสวน พระมหาทองยอดชมอย่างจริงใจ ผมคงรู้ไม่มากไปกว่าที่ท่านมหารู้หรอกครับ ท่านมหาจบปริญญาเก้า ซึ่งถือว่าสูงสุดของปริญญาธรรม ส่วนผมไม่จบสักปริญญาเดียว เพราะฉะนั้นจะรู้มากกว่าท่านมหาไม่ได้ ท่านพระครูพูดออกตัว เอาเป็นว่าในบรรดาพระสามรูปนี้ ผมรู้น้อยที่สุดก็แล้วกัน และตอนนี้ผมก็อยากฟังเรื่องธรณีสูบต่อ หลวงพ่อวัดดอนเมืองสรุปเพราะอยากฟังต่อ ตกลงผมจะเล่าต่อ เมื่อกี้นี้ผมยกเหตุผลมาแสดงแล้วว่า พระเทวทัตไม่ได้ถูกประชาทัณฑ์แน่นอน ทีนี้ก็มาถึงพระเจ้าสุปพุทธะ ซึ่งท่านไปนั่งขวางทางเสด็จพระราชดำเนินของพระพุทธเจ้าไว้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า หากพระองค์ไม่หลีกทางให้ตถาคต พระองค์จะต้องถูกธรณีสูบภายในเจ็ดวัน พระเจ้าสุปพุทธะ เชื่อ จึงขึ้นไปอยู่บนปราสาทชั้นที่เจ็ดไม่ยอมลงมา แต่ในที่สุดก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้มาถูกธรณีสูบจนได้ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นการถูกประชาทัณฑ์ เพราะพระองค์เป็นกษัตริย์ เป็นลุงของพระพุทธองค์ แล้วก็เป็นบิดาของพระนางพิมพาด้วย ทีนี้ก็มาถึงนันทมานพ ซึ่งถูกธรณีสูบหลังจากที่ข่มขืนพระอุบลวรรณาเถรีแล้ว ถ้าจะว่านันทมานพถูกประชาทัณฑ์ก็เป็นไปไม่ได้อีก ใครจะมาประชาทัณฑ์เพราะที่นั่นมีแต่พวกภิกษุณีอยู่ ส่วนนางจินจมานวิกาก็เป็นไปไม่ได้ ที่จะประชาทัณฑ์เพราะธรรมเนียมอินเดียเขาไม่ทำร้ายผู้หญิงโดยเฉพาะอยู่ในวัดขณะที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรม นางจินจมานวิกาบาปมากตรงที่นางเกือบจะทำร้ายพระพุทธศาสนาแบบถอนรากถอนโคน คนบาปนั้นแม้แผ่นดินก็รับไม่ไหวจึงต้องถูกลงโทษสมควรแก่กรรมที่ทำ ที่พูดมานี้ผมมาได้ประสบการณ์ที่นี่ ถ้าไม่ได้มาอยู่ในแดนพุทธภูมิแห่งนี้ ผมก็คงจะเชื่อเหมือนกับที่ศาสตราจารย์ผู้นั้นเชื่อ พระมหาทองยอดสรุปท่านมหาครับผมอยากทราบความเป็นมาของมหาวิทยาลัยนาลันทา เห็นว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของโลก ท่านพระครูเอ่ยขึ้น หลังจากที่เงียบกันไปครู่หนึ่งด้วยเกิดธรรมสังเวช มหาวิทยาลัยนาลันทาเกิดหลังพุทธกาลไม่นานนัก แหล่งกำเนิดของมหาวิทยาลัยนี้ก็คือ วัดเล็กๆประมาณหกวัดที่รวมตัวกันเข้าโดยมีการสร้างกำแพงล้อมรอบรวมเป็นวัดเดียวกันก่อน แล้วกลายเป็นมหาวิหาร ต่อจากนั้นก็ขยายตัวขึ้นมาเป็นลำดับ ตามยุคตามสมัย การเกิดขึ้นของมหาวิทยาลัยนาลันทานี้ ยังไม่มีใครทราบชัดว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ จากหลักฐานทราบเพียงว่านาลันทามหาวิหาร เกิดมีขึ้นก่อนปีพุทธศักราชหกร้อย เมื่อพระราชามหากษัตริย์ที่นับถือพระพุทธศาสนา ทรงเห็นว่ามีพระมาเล่าเรียนกันอยู่มาก ก็ทรงอุปถัมภ์บำรุง พระที่มาเล่าเรียนก็สะดวกสบาย ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนกันได้เต็มที่ มหาวิทยาลัยนาลันทาก็ขยายใหญ่โตจนกระทั่ง เป็นสถาบันการศึกษานานาชาติ เมื่อพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองขึ้น และได้แผ่ไพศาลไปตามประเทศต่างๆ ก็มีพระสงฆ์ จากอาณาจักรหรือดินแดนอื่นๆ ที่นับถือพระพุทธศาสนาเดินทางมาศึกษาที่นาลันทา ตัวอย่างเช่นอาณาจักรศรีวิชัย ซึ่งปัจจุบันเป็นประเทศอินโดนีเซีย และมาเลเซียตลอดถึงตอนใต้ของประเทศไทย คือทางนครศรีธรรมราช ดินแดนเหล่านี้ล้วนในอาณาจักรศรีวิชัย อันเป็นดินแดนที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาก พระสงฆ์จากอาณาจักรแห่งนี้ก็ได้เดินทางมาเรียนที่มหาวิทยาลัยนาลันทา เห็นว่าฝ่ายทางจีนก็มีพระมาเรียนที่นี่ใช่ไหมครับ ท่านพระครูถาม ครับ ที่สำคัญคือหลวงจีนเหียนจัง หรือที่เรารู้จักกันในนามพระถังกำจัง ก็เดินทางมาเรียนที่นี่ด้วย เรียนจบแล้วก็ได้เป็นผู้บริหารท่านหนึ่ง ของมหาวิทยาลัยนาลันทา พระถังซัมจั๋ง เป็นที่เลื่องลืออยู่ในประวัติศาสตร์ เพราะท่านได้นำความรู้ทางพระพุทธศาสนา กลับไปประเทศจีน เท่ากับท่านได้ทำหน้าที่ของพระธรรมทูต มหาวิทยาลัยนาลันทาเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ใช่ไหมครับ พูดอีกอย่างก็คือ เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของโลก หลวงพ่อวัดดอนเมืองถามบ้าง ครับ มหาวิทยาลัยนาลันทาเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุด เมื่อเทียบกับทางตะวันตก ซึ่งถือว่ามีมหาวิทยาลัยยุคแรก คือมหาวิทยาลัยโบโลญญา และมหาวิทยาลัยปารีสแล้ว มหาวิทยาลัยนาลันทาเกิดก่อนมหาวิทยาลัยสองแห่งนี้ จึงเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกในโลก ผมได้ทราบมาว่า มหาวิทยาลัยนาลันทา มีหอสมุด แล้วก็มีหนังสือเป็นจำนวนมากใช่ไหมครับ ท่านพระครูถามอีก ครับ ประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่า มหาวิทยาลัยนาลันทา มีหอสมุดใหญ่ถึงสามอาคาร หลังหนึ่งชื่อว่ารัตนสาคร สูงเก้าชั้น อีกสองหลังชื่อ ลัทโทนที และรัตนรัญชกะ ซึ่งภายหลังก็ได้ถูกเผา โดยพวกมุสลิมเติร์ก เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อย และถือเป็นการสูญสิ้นไปจากอินเดียของพระพุทธศาสนา หลังจากนั้นก็ไปเจริญรุ่งเรือง อยู่ในประเทศศรีลังกา เหตุการณ์ที่มหาวิทยาลัยนาลันทาถูกเผาได้มีนักประวัติศาสตร์มุสลิมบันทึกไว้ว่า การเผาหอสมุดหลังหนึ่ง กว่าจะหมด ก็ไหม้อยู่เป็นเดือน แสดงว่าใหญ่โตมโหฬารมาก นอกจากบันทึกเรื่องการเผามหาวิทยาลัยนาลันทาแล้ว ยังบอกอีกว่าได้สังหารพวกศีรษะโล้นที่อาศัยอยู่ในที่นั้นทั้งหมด เรื่องนี้แสดงให้เห็นพระไตรลักษณ์ คือความไม่เที่ยง ความทนอยู่ไม่ได้ และความปราศจากตัวตนที่เที่ยงแท้ เมื่อมีการเกิดขึ้นก็มีการตั้งอยู่ ก็ต้องมีการดับไป อย่างเช่นมหาวิทยาลัยนาลันทาเป็นตัวอย่าง เมื่อกี้ท่านมหาพูดถึงนวนาลันทามหาวิหาร หมายถึงมีการสร้างมหาวิทยาลัยนาลันทาขึ้นมาใหม่หรือครับ คนถามคือหลวงพ่อวัดดอนเมือง ครับ แต่ก็ไม่ยิ่งใหญ่เหมือนในอดีต เป็นเพียงสาขาหนึ่งของมหาวิทยาลัยมคธ มหาวิทยาลัยมคธสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย เพื่อฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ ปัจจุบันมหาวิทยาลัยนาลันทาใหม่ หรือว่านวนาลันทามหาวิหาร เป็นสถานศึกษาที่มีทั้งพระและคฤหัสถ์เข้ามาศึกษา แต่ยังคงเป็นมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนา คือมีการเรียนการสอนพระพุทธศาสนา ขณะที่มหาวิทยาลัยมคธมีการสอนทุกสาขาวิชา ไม่ว่าจะเป็นศาสนา ปรัชญา ภารตศึกษา เอเชียศึกษา และแม้แต่ไทยศึกษาก็ยังมี อาจารย์ที่สอนเก่งทั้งนั้น แล้วก็แปลกที่อาจารย์มุสลิมมาสอนพระพุทธศาสนา ผมว่าเขารู้ศาสนาของเรามากกว่าที่พวกเรารู้เสียอีก ชาวพุทธควรตระหนักในเรื่องนี้ให้มาก จะต้องศึกษาพระพุทธศาสนากันอย่างจริงจัง จะได้ไม่อายมุสลิมเขา ท่านเห็นด้วยไหม เห็นด้วยครับ ท่านพระครูตอบและพูดอีกว่า ที่วัดผมมีมุสลิมมาเข้ากรรมฐานด้วย เข้ามาในเดือนที่ถือศีลอด มาถึงก็ถามว่าวัดนี้สอนพุทโธหรือเปล่า ผมก็ตอบว่าเปล่า สอนพองหนอยุบหนอ กับขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ เขาก็บอกงั้นก็ได้ ถ้าสอนพุทโธไม่ได้ ผมก็สั่งแม่ครัวให้ทำอาหารมุสลิมคือไม่มีหมู น้ำมันก็ไม่ให้ใช้น้ำมันหมู ให้ใช้น้ำมันพืชแทน เขาก็ขอทานอาหารสองเวลา คือก่อนพระอาทิตย์ขึ้น กับหลังพระอาทิตย์ตก ผมก็ให้ตามที่ขอ ท่านมหาเชื่อไหมครับ เขาตั้งใจปฏิบัติมาก ดีกว่าชาวพุทธเสียอีก เขาไม่พูดไม่คุยกันเลย ส่วนชาวพุทธคุยทั้งวัน แต่ก็ไม่ทุกคนหรอกนะครับ เดี๋ยวจะมาว่าผมลำเอียงเข้าข้างมุสลิม ผมไม่ได้เข้าข้าง แต่พูดไปตามหลักฐาน ชาวพุทธที่ไม่คุยกันก็มี แต่ก็มีน้อย ส่วนใหญ่จะคุยกัน ที่วัดผมเป็นนานาชาตินะครับ ท่านมหา นานาชาติ นานาศาสนา เพราะผมถือว่ามนุษย์ไม่ว่าชาติใดศาสนาใด ก็มีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน และคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เป็นธรรมชาติ เพราะธรรมะก็คือธรรมชาติ ต่อไปโลกจะเปิดกว้างมากขึ้น ศาสนิกต่างศาสนากันจะเรียนรู้ศาสนาของกันและกัน อย่างที่ผมพูดเมื่อตะกี้นี้ว่า ที่มหาวิทยาลัยมคธ อาจารย์ที่สอนพระพุทธศาสนากลับเป็นมุสลิม วิชาพระพุทธศาสนา หรือถ้าจะเรียกให้ถูกต้องก็คือพุทธศาสตร์ศึกษากำลังเป็นที่นิยมเรียนของชาวโลก จึงมีชาวต่างชาติเข้ามาเรียนกันมาก เพราะที่นี่เป็นแดนเกิดของพระพุทธศาสนา คนอินเดียซึ่งส่วนใหญ่นับถือศาสนาพราหมณ์ ฮินดู รองลงมาก็ศาสนาซิก คริสต์ อิสลาม พุทธมีน้อยมาก นอกจากจะมีน้อยแล้วคนที่นับถือพุทธก็ยังเป็นพวกวรรณะต่ำ จึงไม่ได้รับการศึกษาถึงขนาดที่จะมาเป็นครูบาอาจารย์ได้ ส่วนผู้ที่ไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนา แต่ต้องมาเรียนเพราะยึดเป็นอาชีพได้ พระมหาทองยอดให้ข้อมูล ก็เหมือนกับเมืองไทยที่ชาวคริสต์ต้องมาเรียนพุทธศาสนา ผมหมายถึงชาวคริสต์ที่เป็นนักบวช และก็จะเป็นบาทหลวง เพราะเขามีหลักฐานว่า ผู้ที่จะเป็นบาทหลวงจะต้องจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยแสงธรรม และในหลักสูตรก็ต้องเรียนวิชาพระพุทธศาสนาถึงแปดวิชา ได้แก่วิชาพระวินัยปิฎก วิชาพระสุตตันตปิฎก วิชาพระอภิธรรมปิฎก วิชาประวัติศาสตร์ พระพุทธศาสนาในประเทศไทย วิชาประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาทั่วไป วิชาพิธีกรรมในพระพุทธศาสนา วิชาพุทธจริยศาสตร์ และวิชาสมถวิปัสสนากรรมฐาน โดยเขาจะว่าจ้างชาวพุทธที่มีวุฒิสูง มีความรู้ทางพระพุทธศาสนา เป็นอย่างดีไปสอน หลวงพ่อวัดดอนเมืองถือโอกาสเผยแผ่ความรู้ ที่ได้มาหมาดๆจากการแสวงบุญในครั้งนี้ ครับ ต่อไปคงไม่มีสงครามศาสนาเกิดขึ้น เพราะมีการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน อย่างที่เรียกว่ารู้เขารู้เรา โลกจะได้สงบเสียที พระมหาทองยอดคาดการณ์ ผมก็หวังว่าอย่างนั้นเหมือนกันครับท่านมหา แต่รู้สึกจะผิดหวัง เพราะในอนาคตคนจะพากันทิ้งศาสนาไปหาศาสนาใหม่ คือศาสนาวัตถุนิยม ชาวโลกก็จะพากันหลงไหลได้ปลื้ม กับวัตถุที่อำนวยความสะดวกสบาย ทั้งทางกายจนเป็นเหตุให้หลงลืมจิตใจ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะเจริญสูงสุด แต่จิตใจกลับตกต่ำ เพราะว่าขาดการพัฒนา พูดสั้นๆก็คือ มนุษย์ทุ่มเทเวลาให้กับการพัฒนาวัตถุ แต่ว่าไม่มีเวลาพัฒนาจิตใจ จริงอยู่ในอนาคตอาจจะไม่มีสงครามศาสนา แต่ก็จะมีสงครามกิเลสตัณหาเกิดมาแทน ซึ่งผมว่าร้ายแรงกว่าสงครามศาสนาเสียอีก การทำสงครามศาสนาสมัยโบราณ เขาก็จะใช้มีดบ้าง ดาบบ้าง หอกบ้าง ประหัตประหารกัน ต่อมาก็พัฒนาเป็นใช้ปืนใหญ่ เช่นสงคราม ลีแพนโต ซึ่งเป็นการต่อสู้ระหว่างพวกคริสเตียน กับพวกมุสลิมเติร์ก ที่ผมอ่านพบในหนังสือเอนไซโคลพีเดีย แต่กระนั้นผู้คนก็ยังไม่บาดเจ็บล้มตายมากมาย เท่ากับสงครามยุคปัจจุบัน ที่ใช้ระเบิดปรมาณูประหัตประหารกัน ทำให้คนล้มตายเป็นแสนเป็นล้าน เพราะอะไรเขาถึงทำสงคราม เพราะกิเลสตัณหานั่นเอง ท่านพระครูพูดปลงปลง แล้วกิเลสตัณหาของมนุษย์ก็มากมายเสียเหลือเกิน มากถึงขนาดพระพุทธองค์ตรัสว่า ดีนะ ที่กิเลสตัณหาเป็นนามธรรม หากแม้กิเลสตัณหาเป็นรูปธรรมแล้วล่ะก็ จักรวาลก็แคบเกินไป พรหมโลกก็ต่ำเกินไป คือจักรวาลที่ว่ากว้างแสนกว้าง ก็ยังไม่พอที่จะบรรจุกิเลสตัณหา พรหมโลกที่ว่าสูง หากกิเลสตัณหาเป็นรูปธรรม ก็จะล้นสูงขึ้นไปถึงพรหมโลก ทำให้พวกพรหมโลกดูต่ำลง พระพุทธองค์จึงตรัสว่านัตถิตัณหาสมานัตถีแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี เพราะแม่น้ำยังมีวันเต็มฝั่ง แต่ว่ากิเลสตัณหาไม่มีวันเต็ม ท่านพูดแบบปรงๆเช่นกัน นั่นสิครับ พระองค์ก็ทรงยกพระเจ้ามันทาตุราช โอรสของพระเจ้าอุโบสถ ผู้เป็นบรรพบุรุษของศากยวงศ์มาเป็นตัวอย่าง พระองค์ตรัสว่าพระเจ้ามันทาตุราช ทรงเป็นมนุษย์ที่มีกิเลสตัณหาอย่างไร้ขอบเขต คือไม่มีคำว่าพอ แม้จะทรงมีรัตนะทั้งเจ็ด คือช้างแก้ว ม้าแก้ว ขุนพลแก้ว ขุนคลังแก้ว นางแก้ว จักแก้ว และแก้วมณี ทรงมีแสนยานุภาพมาก พระองค์ก็ได้ทำสงครามขยายอาณาจักรออกไป จนจดมหาสมุทรทั้งสี่ เรียกว่าเป็นผู้ครองโลกเลยทีเดียว แต่กระนั้นพระองค์ก็ยังไม่พอพระทัย ทรงอยากมีแสนยานุภาพมากกว่านี้ จึงมีรับสั่งถามเสนาบดีว่า ที่ที่ดีกว่านี้มีอีกไหม เสนาบดีกราบทูลว่า ในเมืองมนุษย์ไม่มีอีกแล้ว สูงกว่าเมืองมนุษย์ก็ต้องสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาสิพยค่ะ พระเจ้ามันทาตุราช ทรงหมุนจักแก้ว แล้วพระองค์ก็ทรงขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา อันเป็นแดนที่ท้าวมหาราชทั้งสี่ปกครอง ท้าวมหาราชทั้งสี่เมื่อทรงทราบพระประสงค์ของพระเจ้ามันทาตุราชแล้ว ก็พร้อมใจกันยกสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาให้ปกครอง พระเจ้ามันทาตุราชก็ดีพระทัย มีความสุขอยู่ชั่วระยะหนึ่งก็เกิดเบื่อ จึงมีรับสั่งถามเสนาบดีคนเดิมว่า ดีกว่าสวรรค์ชั้นนี้มีอีกไหม เสนาบดีกราบทูล มีพยาค่ะ ก็สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นไง พระเจ้ามันทาตุราชทรงหมุนจักรแก้วอีกครั้ง ก็ได้ไปอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ซึ่งมีท้าวสักกะปกครอง ท้าวสักกะเมื่อได้ทรงสนทนากับพระเจ้ามันทาตุราช ก็ทราบความต้องการของพระองค์ ก็ทรงแบ่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ให้ปกครองครึ่งหนึ่ง พระเจ้ามันทาตุราชครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไม่นาน ก็เริ่มอยากจะได้มากกว่านี้ คืออยากครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แต่ผู้เดียว เมื่อต้องการเช่นนี้ก็ต้องกำจัดท้าวสักกะ ก็คิดจะฆ่าท้าวสักกะ แต่ว่ามนุษย์ไม่สามารถฆ่าเทวดาได้ เพราะเทวดาเขามีอายุทิพย์ เมื่อไม่สามารถฆ่าท้าวสักกะได้ พระองค์ก็กลัดกลุ้มพระทัย จนถึงกับประชวรแล้วก็ต้องสวรรคต ทีนี้มนุษย์จะตายบนสวรรค์ไม่ได้ พระองค์ก็เลยตกลงมาในโลกมนุษย์ หลวงพ่อทราบไหมครับว่าพระองค์ตกลงมาที่ไหน ท่านพระครูถามหลวงพ่อวัดดอนเมือง ตกลงมาในสวนของพระองค์ แล้วก็ในสภาพใกล้จะตายมหาดเล็กก็ไปพบเข้าก็ถามไถ่ เมื่อได้ความว่าเคยเป็นพระราชาครองดินแดนแห่งนี้ ก็พาไปเฝ้าพระราชา ซึ่งเป็นเชื้อสายของพระองค์ แต่ไม่มีใครรู้จัก เพราะเวลาในโลกมนุษย์ กับในเวลาสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แตกต่างกัน กล่าวคือ ร้อยปีในโลกมนุษย์ เท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืนของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ถ้าพระเจ้ามันทาตุราชไม่อยู่ในชั้นดาวดึงส์สองวัน ก็เท่ากับร้อยปีของโลกมนุษย์ เพราะฉะนั้นผู้ที่ครองเมืองขณะนั้นก็คงจะเป็นรุ่นเหลนของพระองค์ หลวงพ่อวัดดอนเมืองช่วยเล่าต่อ ครับ พระเจ้ามันทาตุราชก็เลยต้องสวรรคตพร้อมกับคล่ำครวญว่า ยังไม่สมปรารถนา แต่หลวงพ่อเชื่อไหมครับ ถ้าพระองค์ได้ครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไม่นานก็คงเบื่อ แล้วก็อยากจะครองชั้นยามาชั้นดุสิตไปเรื่อยๆ นี่แหละพระพุทธองค์จึงตรัสว่า นัตถิตัณหาสมานัตถีคนที่ถูกกิเลสตัณหาครอบงำเขาจะตายแบบที่ยังไม่สมหวัง แล้วก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไปอีก น่าสังเวชนะครับ ท่านพระครูพูดแบบปรงสังเวช ท่านพระครู เมื่อกี้นี้เราได้คุยกันเรื่องปรมาณูนั้น ท่านพระครูจะตอบผมได้ไหมว่า หนึ่ง ตัชชารี มีกี่อณู แล้วก็กี่ปรมาณู อยู่ๆพระมหาทองยอดก็ตั้งคำถาม มีสามสิบหกอณู และ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ปรมาณูครับ ท่านทราบได้อย่างไร ก็เอาสามสิบหกคูณกับสามสิบหกสิครับ หรือถ้าท่านมหาอยากทราบวันหนึ่ง รัฐเรนูมีกี่ปรมาณู ให้เอาสามสิบหกคูณสามสิบหก แล้วก็คูณอีกสามสิบหกก็จะได้ สี่หมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบหก ปรมาณู โอ้โห หลวงพ่อเก่งจัง สมัยเรียนท่านคงเก่งคำนวณมากใช่ไหมครับ พระมหาทองยอดพูดอย่างชื่นชม เปล่าหรอก ผมใช้เครื่องคิดเลขคูณออกมาแล้วก็จำตัวเลขไว้ สมัยเรียนผมเกมาก สอบตกทุกวิชา ไม่ว่าจะเป็นวิชาคำนวณ หรือว่าไม่คำนวณ สมภารวัดป่ามะม่วงตอบเสียงอ่อย